สวัสดีครับอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับผมบ่าวหูดำครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกติพาพี่น้องนี่แหละค่ะมาหารายได้ในป่าก่อนเนาะค่ะมื้อนี้เขาป่าเขาดงมาค่ะมาโคกเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะนี่ละ เบิ่งค่ะทายพี่น้องเบิ่งเนี่ยพี่น้องไว้เนี่ยผักอีหยังเนี่ยค่ะ เก็บผักขี้เหล็กเรียบร้อยแล้วสาวเฉิ่มก็ได้พาพี่น้องมาเก็บผักนี่อีกแล้วค่ะผักสะเดาค่ะนี่ รายได้ของเราเนาะพี่น้องเนี่ยค่ะทายพี่น้องเบิ่งเนี่ยเธอดอกงามนี่ นี่ เขาเสียไปยังสีเด้อค่ะเนี่ยแล้วเขาก็มาลีออกเนาะค่ะเอาลงมาจากต้น ลีออกเพื่อให้เพิ่นสวยงาม จะกิน นั่งลิโดนเติมแล้วล่ะพี่น้องในอุดมผู้คืนค่ะก็เลยบริไทยหามาไทยตอนนี้พี่น้องรับชมเลยอันซ้อนผักกระเดาย้ำนี่ว่าค่ะนะดูพี่น้อง จงใบ
รายได้พิเศษครับ
อืมจงใบไปน้ำแน่หน่อยนึงรายได้ที่ว่าพ่อไตลงทุนเด้อพี่น้อง แมนอยู่ได้ดีได้หน่อยเนาะเธอเนาะได้สิบมัดเลยได้ร้อยว่าแม่นหยังก็
สามารถก็ร้อยหนึ่ง
อืมสามมัดก็ได้ร้อยนึง เป้าหมายกับเสามัดแค่นั้นเด้อค่ะไม่ได้ว่าหลายอย่างหลาย ร้อยหนึ่ง ผักอันนี้ได้ร้อยหนึ่งผักอันนี้ได้ร้อยหนึ่ง มันก็โอเคเลยเนาะเธอเนาะ
แม่น
อืม
ไม่ได้ลงทุนครับเขาหาได้หลายกันเลย
งามพี่น้อง แต่อีกอย่างน่ะอย่างที่ค่ะ เขาไก่ไปไก่มาอยู่ทุกมือแม่นบ่อันเขาก็จะเห็นความแก่ของเพิ่นที่บัดน่ะ
ซื้อหลายเอานี่ติ
อืม แก่ไปแล้วมันก็บ่ได้เงิน ตอนที่ว่ามันขายได้เขาก็มาขายค่ะ นี่ล่ะ ดีซอยกันแน่เธอบ่น่ะหลายเติบเงาเสียคนเมื่อลี
ผลมะลิเถอะๆ
คนมันก็กระเทินนี่แหละ
ครับ
สิเลี้ยวล่ะนะ มีซอยกันบ่ เบิดบ่ นี่คันเฮารีเรียบร้อยแล้วเฮาก็แล้วแล้วเดิเนี่ย นี่เอารีเอาเร็วๆเด้อเนี่ย
ไปลิกันครับพี่น้อง
มารีซอยกันค่ะ มาค่ะเป็นมารีซอยกันพี่น้องจากเบิดหนึ่งค่ะคุณพ่อกระเทินประมาณมันสิเลี้ยวแล้วเนาะ แล้วเสริมกับสิเลี้ยวล่ะ
นี่ครับ
<laughs> กระเทินขึ้นแล้วยังได้รีอีกอยู่บ่เธอ
นี่เลยอยู่ เดี๋ยวจะรีหาครับ
<laughs> รีมันรีประทันเด้เนาะคนขึ้นเด็ดเอาเด็ดเอามา สุกรีประทันกะ
หารายได้พิเศษ
รายได้ รายได้หลักแล้วล่ะสมมุตินี่เธอ มันพิเศษแล้วล่ะ รายได้หลักก็จากการขายผักค่ะ
หาธรรมชาติ
อันผักที่ว่าเขาขายนะผสมกับพระปูพระปูกับแบ่งให้ค่ะ แบ่งกันใส่สั่นแล้ว ลูกก็เป็นผู้ขายพ่อก็เป็นผู้ปลูกก็เลยแบ่งกันลงผักไปเรื่อยๆค่ะ ผสมบ่อนั่นดอก อันนั้น ผสมนะปลูกไว้เพื่ออยากให้อันเพิ่นมีรายได้ซื่อๆเพิ่นมีรายได้เขาก็มีรายได้ดิ แบ่งกัน พ่อลูกครอบครัวคือเก่านั่นเนาะค่ะ อืม อืม เอานี่ก็นั่นเนาะมันหนาวได้พี่น้องมาตากแดด <laughs> แต่ว่าเหงื่อออกแล้วค่ะ หนาวอะไรก็นั่งตากแดดเลย พาพี่น้องไปตัดผักไปขายน้ำมือเนี่ยค่ะเพราะสันว่าทันผักเขาสิไว้ก่อน ขายของมวนๆตะค่ะขายในชุมชนเพิ่นกับม่วนม่วนสิดิดูพี่น้องพุ่นนะ งามบ่ อืม อืมเบิ่งอันนี้เฮ็ดอันนี้เด้อ
ให้งานไปพร้อมครับ
งานไปพร้อมเด้อค่ะนี่แหละพี่น้องเบื้องหลังค่ะ ถ่ายคลิปไปน้ำแล้วก็ทำงานไปพร้อม เราต้องสู้เอาค่ะ หมุนมาทางนี้ได้ไหมเธอ
อืมใช่มากสิใช่ ฮะ
สวัสดีครับอิสานมาก
อ่อนๆว่ะ อันต้นน้อยเขาก็ดีอยู่เขาบ่ได้ลิ สองสามมื้อ นะคะลอยละ ต้นอ่อนก็ดีอย่างหนึ่งมันบ่ได้ลิเนาะขายทั้งใบทั้งดอกเลยค่ะแต่ว่าคันตะดอกมันก็งาม อัวรั่วอยู่เพิ่นก็อยากกินเด้ มันละห้าบาทลวกให้พร้อมอีกปะเนี่ยทางมือ คันบ่ลวกเขาก็เฮ็ดหลายขึ้น
มันนี้เขาบ่ลวกครับมัน
หึ
มันนี้บ่ลวกใช่มาหัน
อืมเฮ็ดเร็วๆต่อ ทำเร็วๆตัวค่อยทันตั้งน้ำดีๆแล้วก็สิยากอย่างละต้นลวกผักกระเดาซื่อๆเนาะพี่น้องมัดเรียบร้อยแล้วตั้งน้ำแล้วก็จุ่มเอาจุ่มเอาเลยนอกน้ำแข็งแล้วก็สีงามแล้วคือเก้า สปีดมือกันได้บัดเนี่ยค่ะ เร่งสปีดกันค่ะ เพราะว่าภารกิจเขายังไม่ได้จบอีกเด้อค่ะ เขาก็ต้องอันอหย่างก็ว่าสิไปท้ายป่าพี่น้องเบิ่งคุณตายยังไม่ขึ้นมา เลยมาพักก่อน มาพักแล้วค่อยสิไปแวะเอาปลาอีกแวะเอาปลาแล้วก็มื้อแลงก็คั่วปลาอีก อืมสู้กันไปนะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะผู้เพิ่นรวยเพิ่นก็ซัวเสียนรวยได้เพิ่นก็เสริมบ่ได้หมายถึงว่าสิรวยคือเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าหมายถึงว่าผู้เพิ่นสิมีนะ คนที่เขารู้ว่าเพิ่นมีน่ะ ซัวเพิ่นสิมีเพิ่นก็โอ้ปากกัดตีนถีบแบบสุดๆคือกันค่ะ เสริมก็เลยเอาเพิ่นเป็นไอดอลไปเลย มองไปเลยแบบ ความขยันเท่านั้นเนาะค่ะที่จะเฮ็ดให้เฮารวยได้เนาะพี่น้อง อืม เดี๋ยวรีไปก่อนเด้อค่ะสาวเฉิ่มก็ค่อยเสียนนั่นล่ะพาไปตัดผักน้ำกันเนาะค่ะเป็นเนี่ยสาวเฉิ่มรีผักก่อนจะเบิดพี่น้อง อืมเบิ่งพี่น้อง ส่วนผักเขาค่ะพุ่นนะกาดซ้อมกำลังไงอีกค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้อีน้อยก็เป็นเงินเป็นคำแล้วเนี่ยค่ะเพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็ต้องการอยู่เนาะเธอเนาะ โอ้ปุ่นพี่น้อง ไปค่ะเขาสิตัดผักอันนี้มือนี่นี่ที่ว่าสเสริมสิพามาตัดเนาะค่ะรวมถึงนานนี่น้ำ
ซ้อนนะครับ
นี่ค่ะต้องปาดซุ้มนี่ก้อนพี่น้อง เอาไปเล็มเอาอันเอาไปลิเอา อืม เหี้ยสิลงแล้วนี่เธอ ใบกูดหมด
ฝ้าแบบหุ้มนั่นน้ำ
อืมเอาไปผสมกัน
ตายแล้วปาดแล้วได้มั้ยนี่
ปาดเอาปาดเอาเลยแล้วค่ะพี่น้องมือนี่ค่ะ
มันจะได้เฮ็ดแปลงไหมครับ
สิเด็ดเอาให้มันหมดเนาะเอาก็สิได้เฮ็ดแปลงไหม มาเธอมาปาดซอยกัน
ไปครับ มาพี่น้อง
มาด้วยค่ะตัดผักพี่น้อง ตัดผักไปขายค่ะ มันสิหมดละ มื่อนี้ก็เอาให้หมดซะค่ะตรงนี้ เราจะเอาขึ้นไปมัดทั้งเทิงคุณเอา ตัดเอาตัดเอาเลย ไปเลือกเพราะว่าต้องเลือก มาสิร้องขั้นสมผักอันนี้สนไหนอุดำแล้ว ยังไม่เคยมีผู้ใดขั้นเลยเลย ยังไม่เคยมีคนขั้นดิ อืม พาไปขึ้นกกผักกระเดากกนี่สูงสูงเด้อค่ะ
สูงเลี้ยวตรงจัด
ตรงจัดในอุดำขึ้นไปสูงสูงก็สำหรับย่าน สำหรับคิดย่านแทนเราอยู่ สูงโพด อืม อืมคือป่านย้อนเขาพี่โลดเอาอืม อืม อืม อืมหัวใหญ่นี่นะ ตรงห่างๆนะ เบิ่งเขาจะเอานั่นนะอันนี้ผสมกันน้ำนะ ตัดเรื่อง มาตัดอันนี้ผสมกันน้ำมะ ให้พี่น้องเบิ้งน้ำ ซุ้มงาม
เอ้ย
ไปเอาซุ้มนั่นน้ำ เขาจะได้มัดไปพร้อมกันด้วย
เอานี้ก็เอาเบิดเราอย่างนั้นเข้าไปตัดเบิด
เอาหมดอยู่นะ เอาหมดตัวเนาะเพราะว่ามันจะต้องได้หมดอยู่แล้วล่ะมัน มัดใหญ่ๆเลยค่ะ ห้าบาท มัดใหญ่หลายพันกินยังไม่หมดพันบ่ได้ซื้อเอาไหม มื้อนี้ก็ไปบ้านเล่าน้ำซะ มันบ่ไปค่ำกับใครอยู่ย่านค่ำอีกอยู่ ว่าสิบ่ค่ำมื้อใดกะ ค่ำคือเก่าพี่น้อง ต้นใหญ่ดีอยู่นี่ตุ้มบกพี่ ห้างดีเด้ อืม มันขึ้นต้น อืม อืม ก็มีอันนี้ขึ้นนั่นเธอ
เหี้ย มา
อืม เยอะขึ้นแล้วก็ต้นน้อยห้อง ย้อนเอา อืม อืม ตัดผักหนูพี่โจโกละไปพาพี่น้องไปตัดผักนี่ไปเลยค่ะ อืม นี่ก่อใหญ่คักพี่น้อง
ตัดเบิดแล้วนะใช่ไหม
ก่อใหญ่มากเลยเนี่ย
อืมกวางน้ำครับ
ก่อใหญ่ใหญ่ มีพันธุ์ใหญ่ๆอย่างบุเห็นเนาะเธอเนาะคนละพันธุ์อยู่ดิเนี่ยเธอ
อันนี้บ่งเลย
บ่าว ซ้ำผักกาดขาวเลยเนี่ย เธอเบิ้งกูนะ
อืม
หัวหนึ่งหัวหนึ่งน่ะ
ผัดน้ำมันหอยปะ
หืม ดูพี่น้อง ซ้ำผักกาดขาวอันนี้น่ะ นี่ผักหอมป้อมพร้อมตะข่ายอยู่ในนี่
เดี๋ยวก็เลี้ยมไปมัดน้ำ
ไปฮอดนี่พอเนาะ
อืมเอาหอดดีฟ้าก่อน
ฮอดนี่พอก่อนค่ะ ว่าเดี๋ยวมื้อหน้าเขาก็ต้อง
มันหนาเขาเมานี่ครับนี่งาม
มาตัดหัวใหญ่ดิปะเนี่ย หัวใหญ่ต้นสน
งามดีครับ ไม่ไรครับแม่ค้าขายผัก โอ้ผักชีนี่ก็เริ่มเหลืองแล้ว
ผักชีเนี่ยมันทีมันทีแล้วมันใบอือเด้
ได้อีกสองเทือเบิดมื้อนี้แล้วก็อีกเทือนึง
โอ้ ต้นใหญ่ครับ คอยปาดอันนี้ค่ะเพราะว่ามันมีผักหอมปลอมอยู่นำ คุณนะพี่น้อง ต้นทอประกาศขาวเลย ต้นทอประกาศขาวใหญ่เห็นไหม
เอาซุ้มมันน้ำหน่อยน้ำ
หืม นี่คุณนะ อืมอ้าว
ปุ่นหน่อยๆหนาน้ำเลย
เงินหมด อืมทำนี่ก่อนนะ
อ่า ไปครับ
อืม เล่นเป็นมากเลย
นี่ไปแล้วเราแยกครับ
งาม
ซ้อนตรงน้ำว่ามันเห็นแนวไรเพียพร้อม
<laughs>
ทาน้ำมัน
อ๋อเราเห็นแนวไรเพีย อืม อืม
ไปครับนี่พี่น้องไปมัดครับ เฮ็ดเดี๋ยวได้เถอะ
มาบัดนี้พี่น้องลกผักซีเด้อค่ะผักซีเขากับกำลังงามพอดีเด้อเนาะเนาะเนาะ
นี่ครับ
นี่เดี๋ยวก็ไปล้างน้ำในมื้อนั้นนั่นเอาไปได้ล้างน้ำไปแม่นบ่ค่ะว่าแม่นยังดอกสาวเสริมก็ร้องหลายวิธีเนาะอันแม่ค้าเพิ่นบอกว่าสาวเสริมอย่าล้างน้ำเด้อมันสิซ้ำสาวเสริมก็บ่ล้างน้ำถึงฟ้าวพร้อมแต่ว่ามื้อนี้ร้องบ่หดน้ำเลยเนาะเธอนอนเด้ได้อยู่เนี่ยเอาไปเก้งๆน้ำเอาบุดเดียวเนี่ยมามาลงซอยกันมาเนี่ย
มาครับพี่น้อง
ยาวไปน้ำ
ที่ไหนพี่
เออเดี๋ยวค่อยลิ้มเอา ไม่ได้ยากหรอกมันใหญ่ก่อนเอาซุปมันยาวๆพี่
นี่น่ะเกิดยิ่ง
ไม่ได้ยากหรอกนะพี่น้อง คุณนะ ให้เพื่อนหลายๆเพื่อนก็กินยังบ่หมด พอไปซื้อเพื่อนก็ว่ายังบ่หมด
เอาไปขาย
เออพอไปขายนะ ซื้อน้ำเจ้าคือนั่นกินกินบ่หมดอยู่ว่าซะให้เพื่อนหลายๆ หอมบัวที่ว่าเพิ่นปลูกที่ริมโขงน่ะเธอ เป็นหอมบัวที่ว่าเพิ่นปลูกเอาไหนบ่เอ้ยเอาหัวบ่ มีคนปลูกต้นบ่
หัวก็ มันปลูกหัวเอาหัวมันกิน
มีคนปลูกขายต้นบ่
บัวอืม
พันธุ์เดียวกันป่ะมัน
มันเป็นในวานบ่ มันก็บ่รู้นะ ส่วนมากเพิ่นย้อนเพิ่นปลูกเอาหัวแล้วก็เอาดอก
เพิ่นปลูกเฮ็ดหัวเนาะ
งาม
งามงามพี่น้องมาเด้อค่ะ นั่งสู่แดดไปเนี่ย แดดยามบ่ายแต่ว่าไข่เนี่ยแต่ว่ายามนี่มันบ่หนาว
บ่ฮ้อน
เอ้ย บ่ฮ้อน
มันหนาว
เพราะยังพิษๆถึกๆอยู่ตลอดเนาะถึกๆเนาะ
นี่มันนี่กำลังงามต้นไม้ไง โอ้ยอ้อมหนูนี่เนาะ
<laughs> คนอยากอ้อมหนูจมทุกมือ
บ่มีเวลาไปใส่พี่น้อง เป็นทางไว้ได้หลาย
พ่อก็บ่ได้ใส่ละที่ช่วง
ว่า ตัวก็บอกละ
สิงโตกับหนาว
หนาว บอก
สิงโตหนาวกับบ่ออกล่ะ สิงโตกับหนาวพี่น้อง อืมบ่หดน้ำลกง่ายกว่า มันจะสวย
บ้านมีกี่นานเนี่ยพ่อ
อืม
เนาะ ไปเทียน
บ้านแซมไว้เนี่ย
ไปเทียนมีกี่นานเนาะพ่อ
เครื่องนึงกับพ่อเนี่ย
อืม
เฮ็ดอันเขาแบบว่าปลูกเขาเนี่ยว่ามีรายได้ตลอดปีนะ เขาต้องปลูกแบบว่าผักหลายๆอย่างแต่ว่าเฮ็ดอย่างละเครื่องนะ
เฮ็ดอย่างละครึ่งนึงใช่ปะ
อันนี้หมดก็ค่อยแทนกันเอา เนาะ
ที่ท้ายคน
ก็ว่าปะล่ะ
เรียน ก็หนีไปหานั่นเฮ็ดเขาหน้าปีห้วย หลายสิบอยู่
แล้วสาวเฉิ่มก็ปลูกญี่ปุ่นบ่งาม
มันเป็นน้ำคลองทึม <laughs> น้ำท่วมก็มีครับ
ปลูกญี่ปุ่นบ่งาม ถ้ามันอยู่ห่างนี่ก็สิโห สาวเฉิ่มก็สิดุดหมดให้พุ่นละเนี่ยพี่น้องแต่ว่าเฮาก็หลายเวียกนั่นนะค่ะ ปปูแล้วก็ขางัวขาหยังน้ำอีก แต่ว่าก็ถือว่าปลูกหลายแล้วนี่แปลงนึงบ่ง่ายๆทำทีนึงอยู่อันเอียงก็ริมโขงเลยเนี่ยเนาะ ถ้าแม่นคือช่วงน้องน้ำอยู่กับบ่ได้ยากหรอกค่ะมีคนเอาน้องแม่ย่าเราก็มาเฮ็ดซอยพอ ทุกมื้อ ทุกมื้อนี้แม่ย่าเราก็เอาน้อง ใครแต่ว่าน้องก็เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ
ไปไปไป
ไป <laughs> น้องเลี้ยงง่าย บ่ค่อยแอว อืม เนี่ย งามงามนี่ล่ะเดี๋ยวค่ะพาพี่น้องมาหลกอยู่เรื่อยย้อนว่าเอาเฮ็ดไว้ขายนี่ล่ะแล้วเสริมกับมาเฮ็ดอีหลีกะคันสิบ่ทายกะจังได๋อยู่บ่เนาะค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งสวนน้ำกัน
กำลังงามครับสวนเรา
ฝากเป็นกำลังใจนำเด้อค่ะนั่นล่ะพี่น้องที่ว่าเพิ่นมักพืชมักผักน้ำกันเนี่ยค่ะวิธีปลูกก็ง่ายๆเนาะค่ะก็เตรียมแปลงไว้แล้วก็พ่อปู่แล้วก็เป็นผู้บ้านผู้ดูแลหมดเลยเด้เนี่ยค่ะเพื่อนว่าเสริมก็เป็นหน้าที่ที่ว่าเอามาขายแต่ว่าพ่อปู่เราก็มีเทคนิคอยู่ค่ะพรวนดินให้ดีแล้วก็ใส่แกลบใส่หยังลงไปเนี่ยค่ะแล้วเราก็หว่านแค่นั้นล่ะ
ออกทุกเม็ดออกทุกเม็ด
ใส่ขี้งัวใส่หยังไปผสมก้อนกับดินนะคะ ถ้ามาอยู่บ้านมันก็พอได้กินอยู่แต่ว่าให้รุ่นได้ขายมันบ่ฮอดขันนั้นเนาะเธอเนาะ
แม่น
เพราะว่าดินบ้านเราเสริมมันบ่คือทางนี่ค่ะทางนี้น่ะดินมันงาม ดินมันดี ปลูกหยังมันก็งามดี
คือจะบอกชี้แถวหญ้าพร้อมเพิ่นว่า
<laughs> ก็ลกไปค่ะลกไปถ้าเติมกับมาดไป พุดพอตืมกับตืมพี่น้องก็สิเห็นอยู่ดอกค่ะคือแบบว่าบ่มีมาตรฐานเนาะผู้เพิ่นบ่ต่อเพิ่นกินบ่หมดเสริมกับบ่ได้ลดให้ ผู้เพิ่นอยากต่อกะเพิ่นคิดว่าเพิ่นกินหมดกะสามารถจิบกะบางคนก็ให้ บางคนเพิ่นก็ต่อเล่นๆเพิ่นก็บ่เอาก็มีค่ะ ผู้ลางคนเสริมก็บ่ได้ลดเพิ่นก็บ่ได้ต่อกะ
แต่ว่า
บางคนกะ นั่นล่ะค่ะ ขายไปขายแบบบ้านเฮา ขายบ่มีมาตรฐานบ่เธอ
ซุมื้อนี้ผักหลายอยู่ครับ
ขายด้วยใจอีหลีเด้พี่น้อง ขายด้วยใจ ขายผู้นี้ห้าบาทขายผู้นี้สิบบาทก็ยังมีเลย แม่ค้าแม่ค้าเฉิมสมซื้ออีหลี อืม อืม
ได้เสียได้เท่าไหร่แล้วเธอขายผัก
อยากแล้วมีแต่หอยพอ บวกเอาเด้อ
สองพันแล้วบ่
อืม
มื้อนี้ก็ไปกับสองพันพอดี
หลายอยู่ดิ
เออมื้อนั้นนำ อืมเห็นสองพันแล้วกัน นี่ก็ไฟน้าลูกล่างครับ
อืม พอได้ใส่ไปซื้อนั่นซื้อนี่ คันรุ่นแบบบ้านเขาปลูกทรงอันเอียงก็ให้ค่าตลาดเนี่ยกะ ต้องหาตลาดมารับจังสิกะ เขาก็ว่านหลายได้อยู่นี่เนาะ คุณพี่น้องมึงดูค่ะ ลกบุดเดียวนึงดินี่ มันไม่ได้ไปฮอดใส่เยอะ เดี๋ยวลกผักกันเด้อค่ะพี่น้องเสริมเกษียณคอยพาพี่น้องไปมัดผักข้างบนอีกเนี่ยค่ะลกผักชีอีกก้อนค่ะไปหลายเติบอยู่
นี่
มาพี่น้อง
นี่เธอนี่ดิบ่ผสมกัน
อืม เทอย่างนี้
นี่แล้วก็มามัดจังซี่ครับดิ
มามัดได้ปะเนี่ยค่ะพี่น้อง มานั่งมัดก่อนค่ะ ถ้าถามว่าเมื่อยบ่เนาะพี่น้องก็สิแน่นอนราคาเขาเหตุการณ์เหตุงานนะคะก็สิมีแน่แต่ถามว่าอีหยังก็ ถามว่ามวลมีความสุขปะแน่นอนอีกเด้อค่ะมีความสุข
มีความสุขครับ เขาหา
ก็เป็นคือสโตแกนพี่น้องมันตั้งไว้นั่นล่ะค่ะก็เฮ็ดได้อีกหนึ่งกำลังใจก็คือเฮ็ดงานอยู่กับคนที่เฮาอยู่น้ำกันแล้วเฮาอัน happy โอเคแล้วก็อีหยังกับคนอื่นน่ะ
คุณพ่อ
มีความสุขนะคะ
ครอบครัวเขามีรายได้ก็ดีนะครับ
อ่า
ได้ทุกมื้อ
ครอบครัว บ่ผิดบ่ด่าบ่เถียงกันกะมันก็โอเคละค่ะชีวิตครอบครัวบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง เสริมถือว่า เธอต้องได้ไปตักน้ำมาดิเนี่ยเธอ
เออเดี๋ยวจะตักให้
เส้นผักจะเหี่ยว อืม
อืม
เบิ่งค่ะคุณพี่น้องหัวใหญ่ๆค่ะ ก็เสริมกับสิมาไปจังสี่แหละเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะพี่น้องยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะรวมถึงผักกระเดาเสริมกันเรียบร้อยแล้วล่ะลิเรียบร้อยแล้วเนาะเธอเนาะ
เดี๋ยวเขามัดเหมือนน้ำรถครับ
เดี๋ยวเขากับมัดเมื่อพร้อมเลยค่ะไม่ได้เอามามัดให้พี่น้องเบิ่งซะละอยู่กับตารถรวมถึงว่าบักเล่นบักหยังเขาก็จะเอาผักมื้อนี้มีผักหลายอย่างอยู่ดอกค่ะไปขายพี่น้องเพิ่นก็คงสิตื่นตาตื่นใจดีอยู่ดอกแล้วค่ะฝากไอ้ติดตามช่วงไปขายของนำในเด้อค่ะหาพี่น้องไปขายของไปเลาะน้ำกันพี่น้องเลาะชมเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮาพร้อมค่ะนั่นล่ะ จึงได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีครับ
จะเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ